ค่ะ และตอนนี้มินนี่ขออนุญาตเรียนเชิญคุณ bright นะคะ ที่บางท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะ จะขออนุญาตแนะนำคุณ bright ให้ทุกท่านรู้จักกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ โดยคุณ bright หรือคุณ Burapol Patcharapinyopong เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการโรงแรม Riverside กรุงเทพ ด้วยความผูกพันที่มีกับโรงแรม Riverside กรุงเทพ ประกอบกับความสำความสนใจส่วนตัวในการศึกษาวัฒนธรรม ผ่านการท่องเที่ยวในประเทศไทยและต่างประเทศ คุณบุรพลจึงตัดสินใจลงมือสานต่อธุรกิจครอบครัว เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำและการท่องเที่ยวเชิงไลฟ์สไตล์ในไทยค่ะ คุณ bright ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงที่ธุรกิจต้องปรับตัวให้ทันยุคสมัย New Normal โดยรับหน้าที่ในการนำทีมเพื่อวางแผนพัฒนาพื้นที่ในบริเวณโรงแรม และการรีโนเวทโรงแรมทั้งตัวอาคารและการรีแบรนด์โรงแรมทั้งหมดทั้งสิ้นค่ะ รวมไปถึงการเปิดตัวร้านอาหาร Craftport ในวันนี้ค่ะ เพื่อตอกย้ำชื่อเสียงที่โดดเด่นของเรื่องการให้บริการด้านอาหารและเครื่องดื่ม ริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีเป้าหมายให้ธุรกิจการโรงแรมฝั่งธนบุรีกลับมาคึกคักอีกครั้งค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. I'd like to welcome you all to Cheers Around the World, the grand opening of Craftport, the newest riverside restaurant and bar in town. I'll be passing on the mic to Khun Ba- Khun Bright to give a welcome speech in a minute. Please give a round of applause to Khun Bright Burapol Patcharapinyopong, Assistant Managing Director of Riverside Bangkok and founder of Craftport ค่ะ
ก็ขอกราบขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงาน Cheers Around the World เป็นงาน Grand Opening ของเอ่อ Craftport ของเราวันนี้นะครับ ก็วันนี้เรามีเอ่อเบียร์และก็เครื่องดื่มนานาชนิดจากซัพพลายเออร์ที่เราได้ได้ที่โรงแรมเราได้มีการเสิร์ฟนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะครับ วันนี้ฝนตกก็เราทำเต็มที่ที่สุดแล้วที่จะมาจัดงานข้างล่างนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน enjoy นะครับกับงานวันนี้ครับ Uh, thanks to all my friends from the chamber uh, for coming and uh, to celebrate with me on my grand opening. Uh, hope you enjoy yourself during this evening, and um, I would like to uh, could you please uh, raise your glass to toast to the Craftport and the grand opening tonight. Cheers ครับทุกท่านขอบคุณครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณ bright ได้กล่าวไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้ enjoy กับอาหารและเครื่องดื่มมากมายนะคะ ที่มีpartner สุดน่ารักของเรามาตั้งบูธอยู่แล้วรอบข้างของอาห้อง ballroom ที่นี่เลยนะคะ I hope you enjoy this evening and don't forget to tag us on your social media at craftport dot b k k นะคะ หรือใครจะติดติด hashtag อ๋อ อ๋อโอเคอ่าใครจะติด hashtag นะคะ ก็จะมี Craftport B K K อ่า hashtag Riverside B K K hashtag chill vibes hashtag grand opening แล้วก็ hashtag cheers around the world ค่ะ แล้วก็ต่อไปนี้นะคะจะขอเรียนเชิญคุณ bright และก็แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรตินะคะของคุณ bright ค่ะ ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันค่ะ